ท่านผู้ชมครับเราอยู่กันที่ เทพสถิตนะฮะ นี่ไง วัดนี้เราเคยมาบ่อยใช่ไหม
ใช่
เรามาทำคอนเทนต์กันนะครับมีอะไรบ้างนะ มีสิงโตหน้าวัด
ตอน หนู
และมีพญาครุฑพญานาค ใช่ไหมปื้ม
เคยมาตอนอนุบาล 2กับอนุบาล1
ครับ แล้วเป็นไงบ้าง
แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
บ้าครับ
ครับ
พอป.1
อะไรเหรอโอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ดิงโก้
จิงโจ้เหรอ
ตอนนั้น
สิงโตสิงโต
มันแค่ตอนนั้นหนูไม่ขึ้นแล้ว
ตอบได้นะ
อือหือ
หนูลงไม่ได้
สิงโตมันจะกัดไหม
ไปกระดับก็
ไม่กัด
ก็ตัวแม่เนื้อมัน
อ่า
เขาบอกว่าถึงตัวจริงเหรอเพราะว่าคนจับมาแต่มันจะไล่
อือหือ โอ้โห
มันกัดเอามันด้วยแล้ว
ทำไม อ่า นั่นแหละฮะ
พญานาค
อือหือ
มันไม่ตายหรอก
ไม่ตายเหรอ
น่ะ
พญานาคมีอาวุธ
ตัวดูนั่น
สิงโต
แล้วมันไปโดนบ้านเลย
เออ
พญานาคมีอาวุธที่เป็นมีด
ก็เอาวงมาต่อ
พญานาคมีอะไรอ่ะ
มี
มีด
มีมีด
เอารถไปต่อก็
ส่วนพญา
ไปต่อตู้สวนนะ
ส่วนพญาครุฑ
ก็ เอาวงไปตู้ต่อก็
เพราะว่าเรา พากทีละคนได้ไหม
สวนไม่ตายละ
อย่างนี้พ่อจับไม่รู้จะฟังใครละ
ส่วนพญาครุฑมีหอก
เราก็มีหอกนะ อืม
แล้วก็มีพญานาค
โอ้โห
แต่พญานาคตอนนี้อยู่หางของอยู่หลังของครุฑ
อือหื
แถม
อ
ดู
ไม่พ่อ
หางของพญา พญานาค
โอ้สิงโตมันทำไมเขี้ยวยาวอย่างเงี้ยปื้ม
ไอ้ เราไม่
ฟัน
หางของพญานาคมันยาวจนมาอยู่ข้างหลังของพญาครุฑ
เออ อืม
แล้วมันลังสู้กัน
ก็ไม่ว่าก็เอาไม่ไปด้วยก็ว่าไม่ไปได้
แล้วก็มีแกะที่กำลังวิ่งหนี
อืม เอามีแกะดอลลี่ด้วยเหรอ
มีเรื่องบอกว่า
โอ้แกะดอลลี่ก็จะเป็นเหยื่อของสิงโตไหมเนี่ย
ดูอะไร
เป็นอาหารใช่ไหม อ
ไม่
ื
ก็เอาเดี๋ยวมากินสิ
ม
พ่อ
อ่า
รู้จัก นิทาน อะไรแพ้กับไอ้นี่ไหมหมาป่า
แพะกับหมาป่าเป็นยังไงฮะ
ก็มีราคางานแล้วมีเด็กคนหนึ่งชอบโกหก
โอ
เขาโก้หกว่า แต่โดนหมาป่ากิน
ตะคริวกินขา
และ ใช่ตะคริวกินขามากกว่า
เมื่อกี้ตอนไปต่อตู้เสือนะเสือไม่ตาย
อืม อือหือ
พ่อเราสามารถข้ามมาอยู่ตรงใต้ท้องของ
อื
สิงโตได้ปะ
ม